สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ทีมงานเราอยู่ที่อำเภอพระประแดงนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับนออยู่ พระประแดงอาเขตครับผมนะครับเพิ่งมอดจอดถึงครับ อ่าที่ทำการแสดงวงแสงทองฟินแลนด์ พระประแดงอาเขตครับผมนี่ครับโอ้โดนเอาบริมาหนึ่งนี่นะครับนี่ครับ เพิ่งมอดจอดถึงครับอ่ามาหอดเร็วแน่มื้อนี้แต่เช้าครับ ประมาณเกือบเจ็ดโมงนะครับตอนนี้ครับอ่า ทีมงานเราเก็บของเมื่อคืนได้แต่ตีสี่พุ่นครับ อยู่ที่ชลบุรีเนาะครับเนาะมาตานครเนาะครับเนาะ ไอ้ เมื่อคืนนี่เพิ่นให้เลิกแค่หกทุ่มนิดหน่อยนึงครับอ่า ก็ได้ฝากเก็บมานี่ครับนี่ก็แล้วเร็วไปแน่จังหน่อยครับนี่ครับ ร้าน เอ่อ หมองลงกับกว้างขวางดีครับอ่าหมองจอด รถจอดล่างก็มี ที่ไฟฟ้าก็มีใส่ห้องน้ำห้องในของอยากของกินครับโอ้เพราะว่าเป็นงานกาชาดของ พระประแดงอาเขตเนาะครับเนาะอ่า โดนเติบแล้วครับหมองนี้ที่เฮาบ่ได้มาทำการแสดงอยู่นี่ครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมาได้มาทำการแสดงอยู่นี่ครับผมอ่าก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับมาเลยครับเด้อหมองนี้ครับ นี่ครับ พระประแดงอาเขตครับผมนี่ครับ ข้างในมันก็สิเป็นงานครับทางทางในนะครับทางหน้าหน้ารถทีมงานเฮาไป เป็นงานครับเวทีเฮาก็สิตั้งทางนี้ครับอ่าตั้งหันหลังตรงนี้ครับปั๊บ แล้วก็พุ่นไปพุ่นไปคือเป็น หนาครับผม อ่า ครับ มาเขามาจอดไปเลยนะรถที่มาจอดมันตั้งมาเลย ถอยรถไปไว้เนี่ยเขาเลย มาลองกับสร้างถอยรถมาไว้รถ แล้วรถเขาจะมาจอดเขาจะ ครับ สถานที่ทำการแสดงเราครับ ครับกำลังให้โซเฟอร์ถอยมาครับอ่า ตอนนี้กับทีมงานให้กันไปซื้อกับอาหารการกินครับเติมพลังก่อนครับ กินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาแล้วจังสิพักกันลงนะครับเนาะอ่านี่ครับก่อน ตัวนี้ก็เป็น รถแห่ของเพิ่นเนาะครับเนาะอ่า อ่าก็ตั้งหม่องนี้เนาะครับเนาะหม่องจุดนี้ เออ เราถอยมาเราถอยมาแล้ว นะครับ รถเราก็ถอยมา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ พ่อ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  เออพ่อเลย อ่ากับคันที่หนึ่งก็ถอยมาแล้ว ครับคันที่สองก็ถอยมาครับถอยมาถอยมา มาเลยครับถอยมาเลย ถอยมาถอยมาครับถอยมา ครับทีมงานรถ ของเราก็มีอยู่สี่คันครับรถเวทีครับถ่ายไปเลยครับถ่ายไปเลย ถ่ายมาถ่ายมา อ่า จอดไปครับเดี๋ยว มาจอดขวางไว้รถเขาสิมาเขามาจอดหม่องเขาตั้งเวทีมันสิลำบากครับเสียเวลา อ่าเอาก็เฮ็ดแต่เช้า ป้า เช้าแล้วแล้วก็แล้วไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อยครับ กับทีมงานเฮาอ่า ผ่านไปแล้วสองงานครับนี่งานที่สามครับของการโอ้ย ผมกะ ไปนอนแน่ไปนอนแน่ โอเคโอเคครับจอดเลยโอเคโอเค นี่ครับ เอามาจอดไปครับเพราะว่า นี่เพิ่นก็ ใส่รั้วไปให้อย่างดีครับมองต่างวิธีเฮาอ่านี่ครับสถานที่ ก็โอเคอยู่ครับ คนก็สิหลายครับเพราะว่าเป็นงานกาชาดเนาะครับเนาะโอ้ย ครั้งแรกนะครับที่มีสดีได้มีออกมา มีโอกาสมางานกาชาดอยู่หม่องนี้ครับคือเทื่อสิมาแต่ปิดวิก แบบงานเดียวๆเลย นะครับเนาะมันมี โอกาสได้มา อ่า ฮะ
เอาแถมกัน
เดี๋ยวเอากันมาย่านคือที่หมอดูเขามาจอดใช่ไหมสิ เขาจะตั้งบ่ได้นี่เขาก็ต้องฝากมาถอยมาก่อนเนาะ
รุ่นกับรถแห่
เออเนี่ยเพิ่นก็บอกว่า ตั้งนี่มันทิศทิศหัน เพิ่นน่ะทีมแดนเซอร์ก็อยู่เพิ่นน่ะเต้น อ่าเพิ่นก็มีเต็นท์ให้สำหรับ หมอนอกหมอลำ สำหรับแดนเซอร์เนาะครับเนาะ อ่าตั้งนี่ โอเคโอเค พอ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 ละพอพอพออ่า ครับ วิธีเฮา รถมาหอด จอดไว้ ขวางทางไว้ อ่ามันนี้เป็นหมองลงเฮา อ่ะเติมพลังครับในทีมงานเฮาได้อาหารเพื่อถุงสองถุงมาแล้ว มาอ่าจะได้กินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาแล้วอ่ากินกินอาจารย์กินเติมพลังเฮา ด้วยงานมากันกันสองงานแล้ว หาเมื่อยเลยหาเมื่อยแล้วเพราะว่าผ่านไปสองงานวันนี้มันงานที่สามครับของเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม อ่า มื้ออื่นนี่เฮายังบ่ทันชัดเจนนะครับว่าสิไปเล่นทางไหนเนาะมื้ออื่นนี่ หอมใหญ่ ครับ นะเติมพลังกับทีมงานเนาะโอ้ไปเด้อเติมพลังเด้อพอท่านกินข้าวนะครับกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาแล้วก็อ่า จวดจัดฟาดบึ้มเด้อ อาจารย์ มาอาจารย์ลงมาอาจารย์อ่า ตีนหน่อยนี่มันตีนเวทีเลยเนาะโอ้ยอย่าลืมเอออาจารย์ มาเที่ยวมาตูดของเขาที่ละเบิดเอาข่าวเบิดมาแม่นบ่
เอาเบิดแล้ว
ข่าวเบิดอะไรไม่มีหมองขายแล้วเรียบร้อยเลย อ้าวถ่ากินน้ำเขาเอา
เอาเบิด
ตูด
เหลือแต่กลับ
ฮะ
แล้ว
อ่า อ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเลยที่มาเป็นกำลังใจมาเบิงมาชมกับทีมงานแสงทองฟินแลนด์ครับผมผ่านไปแล้วสองวันสำหรับทัวร์กทมทัวร์ สมุทรปราการชลบุรีครับงานลวดครับสำหรับทีมงานเฮาวันที่หกก็สิ เดินทางกลับ พุ่นละบุญทริกวันที่เจ็ดเนาะครับเนาะอ่า อ่านี่ครับหมองโลกเฮาก็โอเคครับโอ้ คือสิฝนบ่ตกหรอกครับเนาะครับเนาะ ฝนคือสิบ่ตกหรอกอ้าวทีมงานฟ้าวกินข้าวกินน้ำเฮาฟ้าวจวดตั้งเฮา ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วฟ้าวนอนพักผ่อนเหมือนกับมีงานต่อฟ้าวเก็บออกไป จากนี้เนาะครับเนาะดูนี่ก็คงสิเลิกหกทุ่มกว่าๆหรือตีหนึ่งนี่แหละครับเพราะว่าก็สิเบิกเรื่องของครับเนาะแถวนี้เนาะ อ่าขอขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ